สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ กลับมาพบกับพี่นกน้อยที่บ้านนกน้อยบอนสีนะคะ วันนี้นะคะพี่นกน้อยมีบอนสีสวยๆนะคะนำมาแบ่งปันกันค่ะคุณผู้ชมนะคะ เราพบกันในเช้าวันนี้นะคะ ตรงกับเช้าวันอาทิตย์นะคะ ที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเช่นเคยนะคะพี่นกน้อยนะคะมาพร้อมกับโปรดีๆนะคะ ที่บ้านนกน้อยบอนสีนะคะ ท่านที่แบ่งปันนะคะ คุณผู้ชม 3 ต้นขึ้นไปนะคะ พี่นกน้อยจัดส่งให้ฟรีนะคะ และท่านที่แบ่งปันนะคะ 1-2 ต้นนะคะ จะมีค่าจัดส่งนะคะอยู่ที่ 50 บาทค่ะคุณผู้ชม ทั้งแบบโอนและก็แบบปลายทางนะคะสำหรับใน EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 59 นะคะ รอบจัดส่งนะคะก็คือในวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าสัปดาห์นี้นะคะเป็นช่วงของสัปดาห์ที่มีวันหยุดยาว แต่ว่าพี่นกน้อยเนี่ยโทรสอบถามไปยังไปรษณีย์แล้วนะคะ พรุ่งนี้นะคะไปรษณีย์เปิดนะคะ พี่นกน้อยจัดส่งให้เลยนะคะใน EP นี้นะคะ จับจองกันเข้ามาได้เลยนะคะคุณผู้ชมพี่นกน้อยจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทยนะคะ และก็จะส่งแบบ EMS ด้วยค่ะคุณผู้ชมนะคะเน้นย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะคะ EP นี้จะส่งวันพรุ่งนี้เลย เพราะฉะนั้นถ้ารับชมแล้วนะคะ ถูกใจนะคะ ต้นไหนนะคะ กระถางไหนค่ะคุณผู้ชมนะคะ รีบโทรเข้ามานะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะสำหรับพี่นกน้อยเนาะ 0846242215 นะคะคุณผู้ชม เบอร์โทรนี้นะคะ สามารถแอดไลน์ที่เบอร์โทรกันได้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ มีนะคะนี่ให้ดูคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวพี่นกน้อยนะคะ จะพารับชมกันนะคะ ในรายละเอียดนะคะของแต่ละต้นนะคะ แต่ละกระถางนะคะ เผื่อว่าถูกใจนะคะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะ ก็โทรมาหาพี่นกน้อยได้เลยนะคะEP นี้นะคะเราจะส่งให้เลยนะคะ คุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนาะใกล้จะถึงนะคะ วันเข้าพรรษานะคะ คุณผู้ชมแล้วก็เป็นวันทำบุญใหญ่นะคะ คุณผู้ชมของหลาย ๆ ท่านนะคะ ผู้ที่มีใจบุญนะคะ จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลนะคะ คุณผู้ชมเนาะเราจะไปทำบุญกันนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม หน้าที่ของพุทธศาสนิกชนด้วยนะคะคุณผู้ชมในฐานะที่ศาสนาพุทธนะคะ เป็นศาสนาประจำชาติของเราด้วยนะคะคุณผู้ชมนะคะพี่น้องก็ชอบนะคะทำบุญเนาะมีเมตตาต่อกันนะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะบอนสีวันนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่นกน้อยนะคะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ เริ่มรับชมกันที่กระถางแรกกันเลยค่ะ กระถางแรกสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมพี่นกน้อยพามาชมบัวสวรรค์นะคะค่ะวันนี้ได้มานะคะ2กระถางด้วยกันนะคะนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบแล้วก็ยังไม่ได้ไปนะคะหรือว่าได้แล้วก็อยากจะได้อีกนะคะบัวสวรรค์นะคะวันนี้มาในไซส์กระถาง5นะคะคุณผู้ชมนี้ค่ะ สูงขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะล้นๆแล้วนะคะมาในฟอร์มนี้นะคะบัวสวรรค์เนี่ยทำยากนะคะคุณผู้ชมนะคะส่วนมากก็คือจะไม่ค่อยป้ายนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้น้องจะป้ายนะคะทุกใบนะคะลักษณะการป้ายจะเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม สวยงามมากนะคะและสดชื่นนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมมาในไซส์กระถาง5นะคะบัวสวรรค์พี่น้องน้อยแบ่งปันที่250 บาทนะคะกระถางที่1ค่ะคุณผู้ชมนะคะและทางด้านนี้นะคะก็เช่นเดียวกันค่ะนี่ใบกำลังจะกางเต็มที่นะคะอันนี้โตเร็วนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ กระถางที่2นะคะสำหรับบัวสวรรค์เนาะ ค่ะ กระถางนี้นะคะ พี่น้องน้อยนะคะให้ที่200 บาทค่ะคุณผู้ชมนี่นะอันนี้ให้200ค่ะคุณผู้ชมนะคะแบ่งปันกันไปนะคะ ใครที่ชื่นชอบก็สามารถโทรเข้ามาหาพี่น้องน้อยจับจองกันได้เลยนะคะหน้าสวยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่า แบ่งปันกันนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะกระถางที่2นะคะกระถางนี้พี่น้องน้อยให้ที่200 บาทนะคะคุณผู้ชมกระถางนี้250 บาทนะคะกระถางที่1นะคะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นฟอร์มสวยเลยนะคะ ต่อกันทางด้านในนะคะทรัพย์เจริญค่ะน่ารักไม่แพ้กันนะคะใบกลมๆล้นขึ้นมากระถาง5แล้วนะคะและสวยมากด้วยนะคะทรัพย์เจริญนะคะมีมา1นะคะคุณผู้ชมนะคะแบ่งปันที่250 บาทเช่นเดียวกันกระถางนี้นะคะ นี่เลยโตแล้วล้นขึ้นมาแล้วนะคะคุณผู้ชม สวยมากนะคะน้องจะเป็นใบกลมๆแบบนี้นะคะสดชื่นแข็งแรงค่ะคุณผู้ชมนะคะ นี่เลยนะคะ เรามาต่อกันทางด้านนี้กันต่อค่ะ วันนี้เราจะมาเทชายชนนะคะชายชนป้ายค่ะคุณผู้ชมนี่หลอดใหม่แดงขึ้นมาแล้วนะคะ กระถางนี้นะคะอย่าว่ากันนะคะวันนี้เรามาเทให้จริงๆนะคะคุณผู้ชม กระถางที่1ค่ะป้ายสวยๆนะคะใบมันวาวนะคะมาในไซส์กระถาง5แบบนี้ล้นๆเลยนะคะคุณผู้ชม นะคะ กระถางนี้พี่น้อยให้ไปที่180 บาทนะคะชายชนค่ะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะคุณผู้ชมกระถางที่1ค่ะและทางด้านนี้เป็นกระถางที่2ค่ะ ให้ไปที่180 บาทเช่นเดียวกันอันนี้ล้นออกมาเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมน้องเริ่มโตแล้วนะคะ อันนี้กระถาง6นะคะ มาในฟอร์มแบบนี้หน้าแบบนี้180 บาทฟังไม่ผิดนะคะคุณผู้ชม พี่น้อยเทให้เลยนะคะใครไวใครได้นะคะโทรเข้ามากันได้ วันนี้นะคะพี่น้อยมาพร้อมกับ โปรโมชั่น3ต้นจัดส่งให้ฟรีนะคะ รีบเลยนะคะไลน์เข้ามานะคะทักไลน์โทรมาได้เลยนะคะไลน์ยังไม่อ่านสามารถโทรมาได้ค่ะคุณผู้ชมกระตุ้นหน่อยนะคะ ตอบไลน์ ด้วยนะคะอะไรเงี้ยพี่น้องน้อยชอบนะคะคุณผู้ชมโทรมาได้เลยค่ะ วันนี้มาเทให้เลยนะคะชายชนป้าย180 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อกันทางด้านนี้ค่ะน้องชวาแก้วนะคะสวยๆแบบนี้เลยกระดูกเขียวเข้มๆนะคะ นางน่ารักมากๆนะคะชมพูเข้มนะคะ ตัดกับเขียวเข้มค่ะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็มาในไซส์กระถาง6ฟอร์มสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมชบาแก้วกระถางที่1นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมพี่นกน้อยแบ่งปันที่200 บาทนะคะน้องชบาแก้วค่ะคุณผู้ชม ทางด้านนี้เป็นกระถางที่2นะคะเช่นเดียวกันนะคะหน้าสวยๆใบกลมๆนะคะแบบนี้เลยลักษณะใบไทยนี่นะคะคุณผู้ชม พี่นกน้อยพาชมความสวยงามของบอนสีนะคะแต่ละสายพันธุ์นะไม่มี การยอมแพ้ค่ะคุณผู้ชมเนาะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะมาในไซส์วัยรุ่นค่ะคุณผู้ชมล้นกระถาง6สูงประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม พี่นกน้อยพาชมนะคะนี่ ฟอร์มสวยๆแบบนี้นะคะ ชบาแก้วนะคะพี่นกน้อยให้ไปที่กระถางละ แบ่งปันกันเนาะ200 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ มาต่อกันทางด้านนี้นะคะคุณผู้ชมสวยมากนะคะลักษณะใบจะเป็นใบไทยนะคะ กลัดสีมาแบบนี้กระดูกเข้มๆนะคะคุณผู้ชมก้านสีดำ หลอดใหม่ก็มานะคะคุณผู้ชมนี่ นะคะหน้าแบบนี้ สวยมากนะคะ ศิลาเพชรค่ะคุณผู้ชม เคยแต่เห็นต้นกระถาง4ใช่ไหมคะนี่ค่ะกระถาง5ค่ะคุณผู้ชมและล้นแล้วสามารถอัพเป็น8ได้เลยนะคะคุณผู้ชม ฟอร์มวัยรุ่นค่ะกำลังเจริญพันธุ์นะคะคุณผู้ชม เริ่ม มีหน่อมีใบเยอะขึ้นดกขึ้นค่ะศิลาเพชรนะคะ สวยๆฟอร์มสวยๆแข็งแรงแข็งแรงแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะพี่น้อยแบ่งปันที่250 บาทนะคะใครชื่นชอบนะคะมีกระถางเดียวนะคะจองกันเข้ามาได้ค่ะ นะคะศิลาเพชรค่ะคุณผู้ชมนะคะ นี่ค่ะวันนี้มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะใครถูกใจต้นไหนกระถางไหนเนี่ยรีบโทรเข้ามานะคะคุณผู้ชมอ้าวมาถึงต้นนี้กันบ้างค่ะ เรามาถึงม่วงมหาการชื่อเขาก็ ที่สุดแล้วนะคะม่วงมหาการหน้าแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม น่าจะเป็นสีเม็ดม่วงเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะสวยๆเลยนะคะเป็นสายพันธุ์ที่สวยงามมากๆนะคะคุณผู้ชมก้านจะเข้มๆแบบนี้นะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้นะคะมาในไซส์กระถาง6ค่ะล้นๆกันเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ม่วงมหาการ นี่ค่ะ นี่คือม่วงนะคะนี่ค่ะเป็นม่วงๆนะคะ เนี่ยเม็ดสีบนใบนะคะคุณผู้ชมสวยมากสีเข้มๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สะสมนะคะวันนี้มีมาแค่2นะคะม่วงมหาการนะคะ พี่น้องน้อยให้ไปที่250 บาทนะคะคุณผู้ชมกระถางที่1ค่ะนี่นะคะ และทางด้านนี้ ม่วงมหาการเช่นเดียวกันนี่นะคะ เป็นกระถางที่2นะคะหลอดใหม่กำลังจะมาแล้วนี่ มาในไซส์วัยรุ่นนะคะคุณผู้ชมนี่กระถาง6ล้นๆแบบนี้เลย นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมนะคะแอดไลน์หรือว่าโทรมากันได้นะคะคุณผู้ชมนี่เลย ม่วงมหาการค่ะ ชื่นชอบต้นไหนกระถางไหนนะคะ แบ่งปันกันไปได้นะคะ กระถางนี้พี่นกน้อยก็แบ่งปันที่250 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะ แล้วแต่คุณจะชอบเลยนะคะ ราคาไม่ต้องพูดถึงค่ะ วันนี้เรามาเทให้กับคุณลูกค้าที่น่ารักค่ะ เป็นช่วงของการต้อนรับเนาะ การ เทศกาลวันเข้าพรรษานะคะ คุณผู้ชมนี้ค่ะ เราก็มีโปรดีๆมาให้คุณลูกค้าเช่นเคยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมมาถึงต้นนี้กระถางนี้กันบ้างนั่งน้องสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่น้องให้ดูใกล้ๆอันนี้ล้นกระถาง 5นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะล้นๆเลยงามวงวานนะคะ งามวงวานหน้าสวยๆแบบนี้นะคะมีมา1กระถางค่ะคุณผู้ชมนะคะนี่ค่ะ พี่น้อยแบ่งปันที่250 บาทนะคะวันนี้ราคาดีงามนะคะคุณผู้ชมรีบจับจองกันเข้ามานะคะหน้าเข้มๆสวยๆแบบนี้นะคะ งามวงวานค่ะ250 บาทนะคะคุณผู้ชม นี่เลยนะคะ โอ้โหวันนี้มี ต้องจุกันเลยทีเดียวนะคะใครไหวใครได้นะคะคุณผู้ชม มีจำนวนเท่านี้เท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชม มาถึง ต้นนี้กันบ้างค่ะคุณผู้ชมสวยมากๆนะคะคุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อเนาะว่าจะสวยได้ขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมนี่อ่ะ น้องเป็นลายเขียวพาสเทลอ่ะเนาะดูดิดูความมหัศจรรย์ของบอนสีนะคะคุณผู้ชมพี่นุ้น้อยนี่ไปเจอปุ๊บนี่หยิบเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะนางสวยมากนะคะชื่อเต็มๆนะคะเขาก็คือ กิตติมาเจนจิรานะคะคุณผู้ชมก็คือน้องเนี่ยจริงๆอ่ะ ก็คือสายพันธุ์แท้คือเศรษฐีสุพรรณนะคะแต่ว่าน้องแผลงค่ะคุณผู้ชมดูดิ แผลงได้สวยมากนะคะ ก็คือถ้าเป็นหนึ่งใน ตระกูลเนี่ยก็คือนางสายพันธุ์ฝรั่งเนาะสวยมากค่ะคุณผู้ชมดูสิเนี่ยเห็นไหมพี่น้อยนะคะหยิบมาเลยนะคะกระถางนี้นะคะ โอ้โหสวยมากนี่หลอดใหม่กำลังจะมาค่ะลายพาสเทลหินอ่อนด้วยนะคะกิติมาเจนจิราเนาะ มีมาแบ่งปันกระถางเดียวนะคะ โอ้ยสวยมากค่ะถูกใจนะคะมองแล้วสบายตาแล้วก็สบายใจจริงๆนะคะกระถางนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่นะเขาแปลกไงชอบของแปลกนะคะ แบ่งปันนะคะคุณผู้ชมใครอยากได้เนาะ กระถางนี้นะคะ ให้ที่300 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ ต่อกันทางด้านนี้กันต่อ ความแผลงทำให้เราดูดีและมีคุณค่านะคะคุณผู้ชม มาที่สาวนครชัยศรีแผลงค่ะคุณผู้ชมกระถางนี้นะคะเนี่ย สีมีด่างเหลืองด่างเขียว มีเม็ดสีบนพื้นใบนะคะครบค่ะคุณผู้ชมนะคะต้นนี้กระถางนี้ ล้นกระถาง5แบบนี้เลยนะคะจะต้องเปลี่ยนไซส์แล้วล่ะนะคะคุณผู้ชม ไปที่8ได้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่กระถางนี้นะคะ นี่ค่ะ พี่น้องน้อยให้ที่ 50 บาทนะคะใครไวใครได้นะคะคุณผู้ชมมีกระถางเดียวนะคะ สาวนครชัยศรีแผลงนะคะคุณผู้ชมเนี่ยเขาแผลงสวยนะคะ ความแผลงทำให้เขามีคุณค่าจริงๆค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ ทางด้านในค่ะคุณผู้ชม มีมาหนึ่งนะคะคุณผู้ชมแบบนี้ โอ้โห ล้นล้นอ่ะอันนี้กระถาง6นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมอับสรสวรรค์ค่ะอับสรสวรรค์ป้ายสวยๆใบดกๆใบเยอะๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชม แบ่งปันที่250 บาทมีมา1กระถางค่ะคุณผู้ชม เราคืนกำไรให้ลูกค้านะคะสำหรับวันนี้อย่างที่บอกค่ะราคาดีงามมากๆนะคะคุณผู้ชมเลือกได้เลยนะคะ ชื่นชอบ ถูกใจนะคะต้นไหนกระถางไหนเนี่ยขอดูรูปเพิ่มเติมนะคะกับพี่นกน้อยได้เลยนะคะอับสรสวรรค์ สวยจนล้นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแบ่งปันกันที่250 บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะนี่ค่ะ โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้ ค่ะเรามาต่อกันทางด้านนี้กันต่อนะคะ มาถึงมณีล้อมเพชรกันบ้างค่ะ ความแผลงนะคะทำให้มีคุณค่าค่ะคุณผู้ชม นี่เลยมณีล้อมเพชร หน้าแผลงนะคะหน้านี้เป็นหน้าแผลงค่ะคุณผู้ชมมาในไซส์กระถาง5นะคะตัวแบบนี้แล้วนะคะนี่ค่ะ มาในฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะแล้วก็หน้าแบบนี้นะคะ มีมา2กระถางนะคะสำหรับมณีแผลงนะคะวันนี้นะคะกระถางนี้ค่ะเป็นกระถางที่1นะคะ พี่น้องน้อยแบ่งปันที่ ให้ไปนะคะคุณผู้ชมวันนี้ ให้ไปกันแบบเทๆเลยที่390 บาทนะคะฟังไม่ผิดนะคะ390 บาทกระถางที่1ค่ะนะคะคุณผู้ชม ชื่นชอบและถูกใจโทรขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยสวยนะคะดูสิอันนี้ฮาร์ปครึ่งใบ อันนี้มาแบบนี้โตเร็วค่ะคุณผู้ชมนี่ เป็นใบระเรื่อระเรื่อแบบนี้นะคะด่างแบบนี้สวยมากค่ะนะคะ กระถางที่1 390 บาทนะคะมากันที่กระถางที่2นะคะโตขึ้นมานิดนึงหลอดใหม่มาค่ะคุณผู้ชมนี่ พี่น้อยพาชมนะคะ สวยมากนะคะกระถางนี้นะคะ ล้นล้นมากๆเลยนะคะล้นกระถาง5ขึ้นมาแบบนี้เลย หมุนให้ดูค่ะ นะเราโชว์ตัวกันแล้วหมุนรอบเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยให้ดูกันให้ครบนะคะ กระถางนี้นะคะคุณผู้ชม พี่น้องน้อยแบ่งปันที่ ให้ไปนะคะที่430 บาทนะคะคุณผู้ชมนี่เลย นะคะนี่ค่ะ430 บาทนะคะไซส์โตแล้วนะ ไซส์วัยรุ่นกำลังเจริญพันธุ์อย่างที่พี่น้อยบอกนะคะนี่ค่ะคัดมาให้นะคะคุณผู้ชมหน้านี้ กระถางที่2นะคะแบ่งปันที่430 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะมณีแผลงนะคะคุณผู้ชมนี่เลย นะคะใครถูกใจเนี่ยโทรมาหาพี่น้อยได้นะคะทางด้านในค่ะเป็น กำเนิดทรัพย์นะคะคุณผู้ชมใบกลมๆนะคะตรงกลางจะมีเม็ดสีแบบนี้นะคะแล้วก็ทางด้านนี้นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ใบน้องจะเป็นแบบนี้กำเนิดทรัพย์นะคะ มาในไซส์กระถาง6ล้นๆค่ะคุณผู้ชมชื่อเป็นมงคลนะคะ ชื่อรามน้ำพระเขาบอกอย่างนั้นเนาะใบกลมๆแบบนี้แข็งแรงมากนะคะกำเนิดทรัพย์นะคะมีมา1กระถางนะคะ กระถาง6ค่ะคุณผู้ชมนะคะแบบนี้ พี่น้องน้อยหมุนให้ดูนะคะ นี่ค่ะดูกันรอบๆเลยเป็นทรงสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมฟอร์มสวยนะคะ แบ่งปันนะคะที่ ให้ไปที่200 บาทนะคะ กำเนิดทรัพย์กระถาง6ค่ะคุณผู้ชมนะคะมี1กระถางค่ะ เราไปต่อกันเลยนะคะคุณผู้ชม มาที่ มณีล้อมเพชรนะคะหน้าเดิมนะคะหรือว่าหน้าปกติของเขานะคะคุณผู้ชม วันนี้มีมาแบ่งปัน2กระถางค่ะนี่เป็นกระถางที่1นะคะ โตแล้วนะคะล้นกระถาง5นะคะคุณผู้ชมนี่แบบนี้ นะคะสวยๆอันนี้หน้าเดิมนะคะ หน้าเดิมกระถางที่1ค่ะแบ่งปันที่ ให้ไปนะคะคุณผู้ชม300นะคะ350 บาทนะคะคุณผู้ชมกระถางนี้นะคะ หน้าเดิมนะคะให้ที่350 บาทนะคะฟังไม่ผิดนะคะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้ใครไวใครได้นะคะ เราจะส่งให้วันพรุ่งนี้เลยนะคะปน.เปิดไปรษณีย์เปิดนะคะพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมนี้นะคะ350 บาทนะคะคุณผู้ชมนะคะกระถางที่1นะคะหน้าปกติหน้าเดิมนะคะต่อกันทางด้านนี้โอ้โห ว้าวเลยนะคะคุณผู้ชม สวยมากสำหรับกระถางที่2นะคะ เปิดหน้ามาได้สวยจริงๆนะคะนี่ ครึ่งครึ่งเลยนะคะหน้าเดิมนะคะ มาในไซส์กระถาง5ค่ะล้นมากๆนะคะ up size ได้เลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ สวยจริงๆนะคะ ชมกันชัดๆแล้วก็ตัดสินใจนะคะคุณผู้ชม สวยๆแบบนี้นะคะ พี่น้อยแบ่งปันนะคะให้ไปนะคะคุณผู้ชม400 บาทนะคะคุณผู้ชมสำหรับ หน้าเดิมๆนะคะกระถางนี้นะคะ400 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ มณีล้อมเพชรหน้าเดิมนะคะ เรามาต่อกันที่ด้านนี้กันต่อนะคะสวยมากๆค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้พี่น้องน้อยได้มานะคะ2กระถางค่ะคุณผู้ชม นางสวยมากนะคะ นี่ดูความสวยของเขา นะคะ น้องมีชื่อว่าเพชร จรัสแสงค่ะคุณผู้ชมนะคะเพชรจรัสแสงวันนี้หลอดใหม่ก็มานะคะแล้วก็น้องมาในไซส์ กระถาง6นะคะคุณผู้ชมนี่แบบนี้เลยนะคะ มาในไซส์กระถาง6มีมา2กระถางนะคะแบ่งปันให้นะคะคุณผู้ชม เพชรจรัสแสงเนาะนี่ค่ะ กระถางที่1นะคะ300 บาทค่ะคุณผู้ชมหลอดใหม่มานะคะนี่ กระถางที่2ค่ะคุณผู้ชม พี่นกน้อยก็ให้ที่300 บาทนะคะวันนี้มีมา2กระถางนะคะแจ้งได้เลยนะคะว่า รับนะคะกระถางที่เท่าไหร่ นะคะแจ้งพี่นกน้อยได้เลยค่ะสวยมากนะคะใครไวใครได้นะคะโปรโมชั่นวันนี้3ต้นนะคะ3ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีแบบ EMS ค่ะคุณผู้ชมนะคะ นี่เลยนะคะสวยมากๆนะคะต่อกันทางด้านนี้กันต่อค่ะมาที่เจ้าสาวว้าวๆนะคะ สวยจริงๆนะคะคุณผู้ชมทำไมนางสวยขนาดนี้นะคะ เจ้าสาวป้ายสวยๆอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมหน้านี้เลยนะคะดูหลอดใหม่นะคะเดี๋ยวถ้ากลางเราจะยิ่งสวยค่ะมาในฟอร์มแบบนี้นะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นกระถางที่1ค่ะวันนี้พี่นกน้อยได้มาแบ่งปัน2นะคะ กระถางที่1ค่ะเจ้าสาวนะคะแบ่งปันที่300 บาทฟังไม่ผิดเช่นเดียวกันนะคะกระถางที่1ค่ะ กระถางที่2โอ้โหว้าวจริงๆนะคะคุณผู้ชม ไซส์เนี่ย เบอร์เริ่มเทิมเบอร์เลอร์เบอร์เตอร์นะคะคุณผู้ชม300 บาทเช่นเดียวกันใครไวใครได้นะคะไม่ได้โผล่มานิดเดียวนะคะอันนี้โผล่มาแทบ1เท่าของกระถางเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะและน้องสดชื่นและแข็งแรงมากค่ะ ฟอร์มสวยๆนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะพี่นกน้อยชอบก็เลยคัดแบบนี้มาให้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ สวยมากๆนะคะเจ้าสาวเนาะป้ายสีจัดๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเขาป้ายเขาก็จะเรียกว่าเจ้าสาวแต่ว่าถ้าเขาไม่มีป้ายนะคะป้ายก็คือสีอย่างนี้สีชมพูแบบนี้ถ้าไม่ป้ายก็คือคุณหญิงนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะเห็นไหม ความป้ายทำให้เขาสวยขึ้นมีมูลค่านะคะคุณผู้ชม300 บาทนะคะคุณผู้ชมกระถางที่2นะคะอันนี้เป็นกระถางที่2ค่ะนะคะแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ ทางด้านนี้ กระถางที่1ค่ะคุณผู้ชม คู่นี้สวยมากนะคะคุณผู้ชมเป็นคู่เปรียบได้ยอดเยี่ยมมากนะคะคุณผู้ชมเจ้าสาวนะคะ ต่อกันทางด้านนี้กันต่อค่ะห่างหายไปนานนะคะวันนี้ได้มาแล้วนะคะคุณผู้ชมเพชรสุวรรณโชติหน้าสวยๆแบบนี้นะคะกระถางนี้ ลักษณะใบมันวาวนะคะคุณผู้ชมนี่ เดี๋ยวน้องจะใบเยอะขึ้นดกขึ้นนะคะ เขาจะแตกไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมนี่พี่น้องน้อยพามาชมเนาะกระถางนี้นะคะ มาในไซส์กระถาง5เนาะ วันนี้แบ่งปันที่200 บาทนะคะฟังไม่ผิดใครไวใครได้นะคะ200 บาทกระถางที่1ค่ะคุณผู้ชม ทางด้านในค่ะมาเป็นกอค่ะคุณผู้ชม เพชรสุวรรณโชตินะคะป้ายสวยๆแบบนี้ นะคะคุณผู้ชม มาเป็นกอ2ต้นนะคะใน1กระถางค่ะคุณผู้ชมป้ายสวยมากนะคะนี่ค่ะ นี่ลักษณะใบมันวาวนี่ใบใหม่นะคะคุณผู้ชมนี่ ค่ะ และนี่พี่น้องน้อยยกให้ดูกอแบบนี้เลย นะคะ เพชรสุวรรณโชติค่ะคุณผู้ชมนะคะกระถางนี้นะคะ แบ่งปันค่ะคุณผู้ชมนะคะให้ไปนะคะที่ 250 บาทนะคะฟังไม่ผิดเช่นเดียวกันนะคะให้คุณผู้ชมนะคะแบ่งปันกันไปนะคะรับน้องไปดูแลด้วยนะคะคุณผู้ชม เพชรสุวรรณโชติกระถาง2นะคะ ให้ไปที่250 บาทนะคะคุณผู้ชมนะคะสำหรับกระถางนี้ พี่นกน้อยแบ่งปันที่200 บาทนะคะมีมา2กระถางกระถางที่1 200 บาท กระถางที่2นะคะ250 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันทางด้านนี้กันอีกนิดนึงค่ะต่อกันทางด้านนี้นะคะ นี่ค่ะหน้าแบบนี้นะคะสายพันธุ์แบบนี้นะคะเป็นไม้เก่า ไม้โบราณนะคะ พันท้ายนรสิงห์ค่ะคุณผู้ชมนะคะลักษณะใบจะเป็นแบบนี้ เป็นบอนโบราณนะคะยากมากทำยากมากนะคะ สีแดงนะคะสีแดงตรงนี้จะค่อยๆกลัดสีเต็มใบแบบนี้ลวดลายเขาจะสวยงามมากนะคะเป็นใบไทยๆค่ะคุณผู้ชม นะคะพันท้ายนรสิงห์วันนี้พี่น้องน้อยได้มา3กระถางค่ะคุณผู้ชมนี่ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ มาในไซส์กระถาง5นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมหมุนกันให้ดูเลย มาในไซส์วัยรุ่นค่ะกำลังเจริญพันธุ์นะคะโตแบบนี้แล้วเท่านี้แล้วค่ะคุณผู้ชมนี่ พี่น้องน้อยไม่ได้ขายไม้ไซส์ baby นะคะอันนี้ โตพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้วก็ มีแต่จะเปล่งประกายความสวยออกมาเท่านั้นเองนะคะพันท้ายนรสิงห์นะคะวันนี้มี3กระถางค่ะอันนี้เป็นกระถางที่1นะคะ แบ่งปันที่200 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะให้ไปเนาะแบ่งปันกันไปนะคะ200 บาทนะคะคุณผู้ชมทำยากมากนะคะพันท้ายนรสิงห์เนาะ กระถางที่2ค่ะคุณผู้ชม มาในไซส์นี้หน้าตาแบบนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่แบบนี้เลยนะคะ พี่น้อยก็ให้ไปที่200 บาทเช่นเดียวกันนะคะ ทางด้านนี้เป็นกระถางที่3ค่ะโตขึ้นมานิดนึงนะคะไซส์นี้หลอดใหม่มานะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ และสวยมากลักษณะใบนี่ค่ะคุณผู้ชมพี่น้อยพาชม ซ้ายขวาหน้าหลังหมุนกันให้ดูอีกต่างหากนะคะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะ นี่ค่ะ กระถางที่3นี้พี่น้อยขอที่250 บาทนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่ค่ะมีมาแบ่งปันกันนะคะพันท้ายนรสิงห์ค่ะคุณผู้ชมสวยมากนะคะ ใบสวยมากเขียวขจีนะคะแล้วก็มีลวดลายเป็นใบไทยๆและเป็นบอนโบราณที่หลายๆท่านเก็บและสะสมค่ะคุณผู้ชมอันนี้กระถางที่3นะคะ250 บาท ทางด้านนี้กระถางที่2ให้ที่200 บาทนะคะและทางด้านนี้ กระถางที่1ค่ะคุณผู้ชมให้ที่200 บาทเช่นเดียวกันนะคะ มาต่อกันที่ต้นนี้กระถางนี้กันต่อค่ะคุณผู้ชมนะคะน้องมีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะวันนี้ได้มาแบ่งปัน2กระถางนะคะเศรษฐีพันล้านนะคะก้านดำนะคะลักษณะใบแบบนี้หน้าแบบนี้นะคะป้ายสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก้านแบบนี้นะคะคุณผู้ชมไซส์โตแล้วนะคะเศรษฐีพันล้านนะคะกระถางที่1นะคะ พี่น้อยแบ่งปันค่ะคุณผู้ชมให้ไปนะคะที่200 บาทนะคะคุณผู้ชม ทางด้านนี้นะคะเป็นกระถางที่2นะคะหน้าแบบนี้ นะคะหน้าป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะหลอดไม้กำลังจะกางนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะเป็นไม้ไซส์วัยรุ่นทั้งหมดนะคะไม้บ้านของพี่นกน้อยนะคะคัดมาให้เนาะหน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ก้านก็สวยนะคะก้านแข็งแรงนะคะตัวเร็วนะคะมาในไซส์กระถาง5นะคะนี่ค่ะ กระถางที่2นะคะพี่น้อยก็แบ่งปันที่200 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะวันนี้มีมาแค่2นะคะสำหรับเศรษฐีพันล้านนะคะ0846242215ค่ะโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ต่อกันทางด้านนี้กันต่อนะคะมาที่เรนูนครนะคะ เรนูนครวันนี้มีมา2กระถางนะคะคุณผู้ชมหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะหลอดใหม่กำลังจะกางค่ะคุณผู้ชมนี่อู้ย ใจบิ๊กบึ้มเลยแบบนี้เลยนะคะ เรนูนครกระถางนี้นะคะ แบ่งปันที่250 บาทนะคะไซส์โตมากนะคะ เนี่ยค่ะ เราไม่เปรียบเทียบแล้วกันเนาะให้คุณผู้ชมพิจารณาดูนะคะ ต้นเล็กก็เท่านั้นต้นใหญ่ก็เท่านี้เอาต้นใหญ่ดีกว่านะคะคุณผู้ชมนี่250 บาทเรนูนครหายากนะคะ และโดยเฉพาะไซส์โตๆใหญ่ๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะโตมาเลยอะ่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยใบยิ่งดกยิ่งเยอะนะคะคุณผู้ชมลักษณะของเขาเนี่ย ดูเม็ดสีนะคะคุณผู้ชม เนี่ยพี่น้องน้อยพาชม อุ้ยสวยมากนะคะเหมือนใครเอาพู่กันไประบายไว้เลยเนาะ นี่ค่ะคุณผู้ชม เรนูนครนะคะกระถางนี้250 บาทกระถางที่1ค่ะคุณผู้ชมนะคะทางด้านนี้นะคะเป็นกระถางที่2ได้มา2กระถางนะคะคุณผู้ชมนะคะ แบ่งปันกันนะคะคุณผู้ชม กระถางนี้นะคะพี่น้องน้อยให้ที่200 บาทนะคะกระถางที่2ค่ะเรนูนะคะ ให้ที่200 บาทค่ะคุณผู้ชมนี่ โตไม่โตดูเอานะคะคุณผู้ชมเนี่ย พี่น้องน้อยก็พาดูนะคะพาชมนะคะตามลักษณะของหน้าไม้กันนะคะคุณผู้ชม และนี่ก็คือบอนสีสวยๆสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมที่พี่นกน้อยนะคะนำมาแบ่งปันนะคะให้กับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบกันนะคะวันนี้ หลายท่านนะคะหยุดพักผ่อนนะคะอยู่กับบ้านนะคะพี่น้อยก็มีคลิปนะคะบอนสีสวยๆนี่แหละนะคะส่งให้ชมนะคะแล้วก็ ให้ดูกันนะคะเพื่อความเพลิดเพลินสบายตาสบายใจนะคะคุณผู้ชม และก็เดี๋ยววันที่1ที่2นะคะเราก็จะไปทำบุญกันนะคะหลายท่านทำหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมคนที่รักต้นไม้น่ะ ทุกท่านเลยนะคะเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะคุณผู้ชมเนาะจริงๆนะคะสัมผัสกันได้นะคะคุณผู้ชม ช่วงท้ายคลิปวันนี้นะคะ พี่นกน้อยฝากนะคะ ช่องทางการติดต่อกันเอาไว้หนึ่งรอบนะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ ฝากช่อง YouTube นะคะ ที่มีชื่อว่าบ้านนกน้อยบอนสีด้วยนะคะ คุณผู้ชมช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกรังเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ ทุกครั้งที่พี่นกน้อยลงคลิปเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นก่อนเขาเลยนะคะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ช่องทางการติดต่อ 084 นะคะ 624 2215 ค่ะ เบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรกันได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวพี่นกน้อยจัดส่งให้ค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ พี่นกน้อยฝากเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปวิดีโอ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการจัดหาบอนสีสวยๆแบบนี้นะคะ มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ พี่นกน้อยนะคะ ขออนุญาตอวยพรส่งความสุขนะคะ ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ FC ที่น่ารักทุกคน ขอบคุณทุกยอดการติดตามนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ และมีความสุข ไม่ว่าจะทำการงานสิ่งใดนะคะ กิจการใดๆ ขอให้สำเร็จผล มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ โชคดีมีชัยชนะและสำเร็จทุกๆประการนะคะ มีสุขภาพร่างกายนะคะ ที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ และที่สำคัญนะคะ ขอให้ทุกท่านที่แวะผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ร่ำรวย ร่ำรวยและร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปกันทุกคนค่ะคุณผู้ชมนะคะ กลับมาพบกับพี่นกน้อยได้ใหม่นะคะ คุณผู้ชมนะคะ ใน EP ถัดไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ พี่นกน้อยจะส่งให้วันพรุ่งนี้เลยนะคะรีบโทรเข้ามาด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะสำหรับใน EP นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ